สถานที่เที่ยวใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ทุกวัน แต่จะมีอยู่ที่หนึ่งที่ไม่ว่าจะกี่ปี ก็ยังคงเป็นที่ที่คนแวะเวียนมาเป็นอันดับต้นๆในไทยอยู่เสมอ ที่นี่คือภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ภูทับเบิกเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ รู้ไหมว่าถ้าจะขึ้นไปถึงยอดภูทับเบิก จะต้องผ่านถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โค้งเลยทีเดียวค่ะ แต่ที่นี่กลับเป็นสถานที่ที่มีคนอยากมาพิชิตเป็นอันดับต้นๆในไทย อะไรที่ทำให้คนอยากเดินทางมาที่นี่ ตามพวกเรามาดูหนึ่งวันในดินแดนแห่งสายหมอกที่ชื่อว่าภูทับเบิกกันเลยค่ะ สำหรับการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวจากกรุงเทพ เราขอแนะนำให้ใช้เส้นทางสระบุรี และสิ่งแรกที่เราจะได้เริ่มเห็นเมื่อออกเดินทางฝ่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โค้ง คือถนนหนทางที่คดเคี้ยวไปมา แต่ก็เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวชอุ่ม แซมกับสายหมอกลอยฟุ้ง ขับไปชมไปได้ไม่มีเบื่อเลยค่ะ ที่สำคัญอากาศยังเย็นสดชื่นตลอดทั้งปี กดกระจกรับลมเย็นๆได้ฟินๆเลยค่ะ โดยระหว่างทางยังมีจุดชมวิวไฮไลท์ที่ใครก็ต้องแวะ คือศาลาชมวิวโค้งหมายเลขสาม โดยบริเวณนี้เมื่อมองลงไปจะเห็นภาพโค้งถนนคดเคี้ยวเป็นเลขสาม ตัดกับหมอกฟุ้งๆพร้อมวิวธรรมชาติสวยๆของภูเขา ที่ทอดยาวสลับซับซ้อนในที่เดียว บอกเลยว่ามุมเนี้ยอัพรูปลงโซเชียลยังไงก็ไลค์เพียบ ความสวยงามระหว่างทางของภูทับเบิกไม่ได้สิ้นสุดที่ถนนอันคดเคี้ยวนี้นะคะ เพราะภูทับเบิกยังเป็นแหล่งปลูกกะหล่ำปีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ยิ่งถ้ามาในช่วงปลายฝนต้นหนาว ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็จะเห็นน้องกะหล่ำปีอวบๆให้ชมตลอดสองข้างทางเลยค่ะ และในช่วงเก็บเกี่ยวที่นี่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เดินเข้าไปเยี่ยมชมในทุ่งกะหล่ำปี เซลฟี่กับกะหล่ำปีลูกโตๆได้ด้วยนะ ใครอยากลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้ต้องไปที่ภูทับเบิกเท่านั้น และเมื่อพูดถึงการมาชมวิวทะเลหมอกสวยๆ หลายคนอาจนึกว่าต้องตื่นแต่เช้าไปจุดชมวิวทะเลหมอก หรือต้องไปนอนกางเต็นท์บนยอดเขาเท่านั้น แต่ปัจจุบันเนี่ยบนภูทับเบิกมีที่พักสวยๆ ที่เห็นทะเลหมอกชัดไม่แพ้บนจุดกางเต็นท์เลย ในยามเช้าสามารถชมวิวทะเลหมอกได้ชิดติดขอบหน้าต่างแบบไม่ต้องลุกจากเตียงกันเลยทีเดียว ที่สำคัญมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ สาวๆ คนไหนที่ยังไม่กล้ามาพักบนนี้ต้องลองมาเปิดใจสักครั้งนะคะนอกจากนี้กิจกรรมยอดฮิตของคนพิชิตภูทับเบิกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การกินหมูกระทะลอยฟ้า บอกเลยว่าทานหมูกระทะร้อนๆท่ามกลางอากาศเย็นๆเนี่ย มันฟินมากเลยแหละทุกคน อ่ะอะความฟินของภูทับเบิกไม่ได้จบลงแค่นี้นะ เพราะพอฟ้ามืดลงเราสามารถมาชมความสวยงามของดาวบนดินบนภูทับเบิกได้ ซึ่งดาวที่ว่านี้คือแสงไฟของบ้านเรือนในอำเภอหล่มสักที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งจะส่องแสงระยิบระยับเหมือนดาว นอนดูเพลินๆได้ไม่มีเบื่อเลยค่ะจบแล้วกับการเดินทางหนึ่งวันในภูทับเบิก ดินแดนแห่งสายหมอกที่ไม่ได้มีดีแค่ทะเลหมอกนะคะ แต่มีความสวยงามให้ชมได้ตั้งแต่เริ่มออกเดินทางเลย การได้มาที่นี่ทำให้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ ถึงเป็นที่เที่ยวอันดับต้นๆในใจของคนไทยหลายๆคนค่ะ